สวัสดีครับ ท่านผู้ชมด้วยนะครับ อยู่กับผมเอง Windows 10 Channel นะครับ วันนี้ก็จะมาเล่นเกมMinecraft นะ ในเกม Roblox โอ้ยมันแหลกขนาดนี้วัด เพราะว่าผมเล่นในไม่เพราะว่าผมก็เอามาจากหูฟังนะคะคือจริงๆหูฟังมันก็มีไมค์นะ โอเค มาตัดไม้กันเลยนะครับท่านผู้ชม มาตัดไม้กัน โอ้ ตัดไม้ ต่อไปก็เราจำวิธีการ craft ได้ปุ๊บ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 ทำไมมัน craft แปลกๆ แล้วใครไปทำอะไรกับเรา เอ้ย นาย นายอย่าแกล้งเราหน่อย newbie you don't no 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 dude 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 you start to be why you start to be you start to be I'm hate you I'm hate you so much เฮ้ยผมก็เกลียดไอตัว newbie นะ คือ newbie อ่ะมันทำเราก่อนนะ คือทุกคนเห็นไหม newbie อ่ะเหมือนกับเราจะแกล้งเราอ่ะ โอ้มันจะรังแกคนอื่น คนนี้ไอคนอีกคนอะไร ZYCK อ่ะเรียกคนตีน คนนี้คนตีน โอเค จะมาต่อกันนะต่อว่าเราก็จะมาทำ wooden bench นะคะ แล้วก็ ให้บ้านเขานะยังมีความสุขนะ <laughs> เออ คือคลิปนี้ก็ผมก็อัดในไมค์นะคะ แบบชัดแจ๋วแล้ว คือแบบก็จะบอกแล้วชัดแจ๋วอยู่แล้วอะเออ นี่ก็คือเกม Minecraft นะคะ วันนี้ก็จะมา craft ดาบกัน ได้มาแล้วอันที่หนึ่ง ต่อไป pickaxe นะ รวมกัน 4 เปลี่ยนไป pickaxe มาเลย แต่ผมน่าจะเล่นยากแน่นอนไอเนี้ยเพราะว่าเล่นยากแน่ โอ้โหดาบไปฟัน A S X ดีกว่าไอคุณกวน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 ส้นเท้าเรากวนส้นเท้าเรากวนส้นเท้าเรากวนส้นเท้าเรา <laughs> เออกวนส้นเท้าเรา ที่ลงเป็นลายน้ำดีกว่า หวังว่าเขาน่าจะไม่เห็น รีบไปรีบไปท่านผู้ชมรีบไปรีบไปรีบไป เดี๋ยวเขาจะเห็นมาแล้วมาแล้วเย่ You are noob noob โอเซิร์ฟเวอร์เดียวชามเอ้ย เราเจอเกาะแบบนี้เราต้องแบบต้องอยู่นะคะ ถ้าไม่อยู่เราก็ไม่รอดนะ เราก็อยู่ตรงนี้ดีกว่านะคะ เราไปเจอแล้ว เราไปขโมย newbie นะคะ ซึ่งว่า newbie น่าจะหัวร้อนแน่นะคะ ไม่มาด้วยโอเค ที่นี่ปลอดภัยนะคะ โอเคน่าจะไม่มี monster นะเพราะผมลองเล่นโอ๊ยโอ้โหพอเวลาผมเล่นไปเรื่อยๆคือกระโดดสู่แป๊บเดียวก็ตายแล้วกลิ่นควันแรงมากครับผู้ชม ผมไปแกล้งคนอื่นมันเลยหัวร้อน <laughs> แล้วมาอยู่ในตรงนี้ดีกว่านะเพราะว่าตรงนี้ไม่มีบ้านคนเพราะว่าเราก็จะแบบ อยู่แบบสบายๆอยู่แบบเดียวๆประมาณเนี้ย ห้ามอ่านแชทนะเอ้ยหรือว่าอ่านแชทดีเขาพูดว่าอะไรนะ <laughs> อันนี้ you can you make touch อันนี้แบบว่าคือเขาเป็นคนแบบแบบเหมือนล้อเลียนคนอื่นอะล้อเลียนเราทำไมอะ ขี้รูดดิ้งอะ <laughs> ไอเซตเองนี่แบบ มันน่าจะกดเดี๋ยว ทำไมผมครับ ไอ้นี่ไม่ได้ What the ทำไมผมครับไม่ได้ โอ้โหแมปกวนเท้ามากเลยนะครับคือแบบ ครับยังไงมันก็ครับแบบเนี้ยคือแบบ กวนเท้ามากนะวันนี้ก็จะมาเอาตัวรอดกันนะ เอาตัวรอดสร้างบ้านให้เสร็จเดี๋ยวก็จะปิดคลิปเลยนะสร้างบ้านเสร็จเลยนะเดี๋ยวก็จะปิดคลิป โอ้โหเรามีไม้แบบพันๆแล้วอ่ะ คือไปตีนิวบี้อ่ะคือแบบ รวยอยู่แล้วอ่ะไม่ต้องตัดไม้มันเป็นเกมแบบ ชอบจริงๆอ่ะมีแต่ dirt เอา dirt ไปทำติดเนียดีกว่า เอา dirt ไปทำ dirt ไปทำ dirt ไปทำนะคะเป้านะครับ ผมไปฆ่าคนอื่นมันนะคือไอเนี่ยมันกวนเท้าเรามากเลยอะคือ ไอดิวบี้คนนั้นมันกวนเท้าเรามากเราก็จะแบบ ไม่ไปไหนนะคะ โอเค สร้างบ้านต่อนะคือเกมเนี้ยข้อเสียคือเกมนี้เลยนะคือ save บ้านแล้วบ้านหาย ไม่เหมือนเกม Minecraft นะเกม Minecraft เนี่ยคือจริงๆแล้วอ่ะ คือเล่นแล้วอ่ะมันไม่เป็นไรใช่เปล่า อันนี้คือเล่นแล้วคือตายแล้วตายเลยของดก คนกากนี่แบบ ของดีอ่ะ ได้เพชรมาแล้วคือ มันจะทำให้หัวร้อนไม่เล่นดีกว่านะแบบเนี้ยไม่ค่อยเหมาะเพราะว่า โอ้ใกล้มืดแล้วใกล้มืดรีบสร้างรีบสร้างบ้านรีบสร้างบ้าน คลิกเมาส์รัวๆคลิกเมาส์รัวๆคลิกเมาส์รัวๆนะคลิกเมาส์รัวๆคลิกเมาส์เมาส์เมาส์ เดี๋ยวทุบตรงนี้ก่อนให้มันแบบ คือแบบ คือแบบ คือแบบโอ้อันนี้คือแบบบ้านเรานะคะ อันนี้บ้านเรา โอ้ต้องยืนข้างบนเดี๋ยวขอปรับแสง นิดหน่อยนะ เพราะว่าแสงมันมืด ผมมองไม่เห็นอะไรเลย ผมมองไม่เห็นอะไรเลย คือน่าจะไปกระเทาะ ปะทะกับเอคนเนี้ยแน่นอนอะ ไม่มีซอมบี้นะเกมนี้ไม่มีซอมบี้เลยผมลองดูละ ปิดบ้านนะคะ ก็ตอนนี้ผมว่าสร้างบ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็คือ ไม่ต้องบอกก็ได้คือบ้านเราเก่งอยู่แล้วนะ ก็ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วย เดี๋ยววันนี้จะทิ้ง เดี๋ยวจะโอ้โห เดี๋ยวจะแกล้งนะคะเดี๋ยวจะ ฝังท็อตนะคะ ฝังท็อตไป ไปฝังท็อตดีกว่านะคะ ไปฝังท็อตนี่ฝังท็อต ที่ฝังนะ นี่คือที่ฝังนะคะ ฝังศพนะมีแบกศพ เกมมิ่งนะ มามีแมปศพเร็วๆมีแบกศพ โอเคตอนนี้ก็ ผมจะมามีแบบสดนะ ทิ้งไป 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 ทิ้ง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 ไป ทิ้งไปแล้วก็ <laughs> ท่านผู้ชมดูตรงนี้ดิแล้วเราก็ฝังไปนะ ฝังไปไม่ต้องเหลือแล้ว คนขอไม่ต้องการแล้ว มีแบกศพ ศพไปซะ ฝัง รีบฝัง ฝังไปเลย ฝัง ฝังดีกว่า คือเขาต้องฟาร์มเองเลยนะ ฮ่าฮ่าเมลัมเจ็ดไม่มีทางออกได้หรอกนะ คุณนิวบี้ ไม่มีทางออกหรอก no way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  คือไม่ นายไม่มีสิทธิ์แกไม่มีสิทธิ์ที่จะมาทำร้ายฉันได้หรอก ที่นี่คือมีแบกศพ ตรงนี้ก็จะเป็นแบบ แม็กศพนะคะ แม็กศพไป แม็กศพมา แม็กศพไป บ๊ายบายนะ ก็คือใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ส่วนคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย โอ้กูตีนเกิน โอ้ยอะไรวะ